อ่าวันนี้มาดูมาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่เขากำลังฮิตอยู่นะคะ เขาทำยังไงไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ใช้น้ำเย็นนะคะ พอลูก
ไม่ต้องมีไฟ
รอไปสักพักหนึ่ง
ไม่ต้องมีไฟ ระวังลูกอย่าเข้าไปใกล้ ตั้ง
อ่า โอ้ระวังมันมันพุ่งนะมันพุ่งนะเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วนะคะ
เอาละเอาใส่ดิ เอาใส่ดิ
แล้วก็เอา
ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย โอเคเป็นน้ำเย็นทั้งหมดเลยนะเนี่ย นี่นะคะ รอให้มันสุกนะคะ
ฝาปิด
แล้วก็ฝาปิดก่อน
ฝาปิด
เดี๋ยวเอานี่ใส่กัน
นะคะ
มันยังไม่ใส่เหรอ
ไปไปพวกเจ้าของไปเห็นควันออกจากรูนั้น
แอบเก็บไม่ได้ เก็บหน่อย
อืมอันที่ใส่ก่อน
นี่นะคะ ระวังนะคะ อย่าเอาไปวางบนที่ อ่า เสื่อหรือว่าที่มันเป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่ามันจะไหม้ได้นะคะ ตรง
แล้วซอสเนี่ย
ที่รองมันนะคะ
แล้วซอสใส่ไหม
ไม่ค่ะ แล้วก็รอไปนะ
นี่นะคะมาม่ากึ่งสำเร็จรูปแบบใหม่นะคะกำลังฮิตกันเลยนะคะนี่นะคะ
ก็คือ
หรือแบบไหนลูกเป๋อ
เหมาะ เหมาะในการออกค่าย
เมื่อกี้อะ
เหมาะในการออกค่ายมากเลยแล้วก็ปิดฝานะคะ รอมันสุกนะคะ
แม่แม่ เมื่อกี้ของไปเห็นควันออกจากรูนั้นน่ะ
รอมาม่าสุก รอให้สุก
รอมันสุกนะ กี่นาที รอดูนะคะ โอเค นี่นะคะ
อ่ะไป
รอไปประมาณ
ไป
ยังดูอยู่
ห้านาทีหรือสิบนาที
ห้านาทีถึงประมาณห้านาทีก็น่าจะสุกเลยนะคะ รอดูนะคะ
แล้ว
อ่าครบห้านาทีนะแล้วนะคะเราลองเปิดดูชิ
ไปอ่ะ
อ้า
สุกแล้วค่ะนี่นะคะ มาม่า
อื
ไม่ต้องใช้น้ำร้อนในการต้มนะคะเนี่ยค่ะ
ม
ใช้น้ำเย็นแล้วก็มันก็จะเดือดขึ้นมาเองนะ
แล้วเพราะ
สุกแล้วนะคะนี่นะคะ
มันมันมันก็กลายเป็นน้ำร้อนเอง
อะไร
ช่วยแล้ว
อืม
คนให้มันเข้ากัน ซ่อมช่วยดิซ่อมช่วย เออ
สุกแล้วนะคะนี่นะคะ
พร้อมทาน
กำลังฮิตนะ
พ่อ
พร้อมทานแล้วนะครับ
มาม่า
อันนี้ของของของปิดฝาไว้ก่อนของป้าอยากจะรู้ก่อนอร่อยอร่อย
มันร้อนไหม
ก็ร้อนดิ
ในรถสีน้ำพู
นี่นะคะ กินกินหมดแล้วนะคะ มาดูนะคะ ว่าตัวที่ทำความร้อนมันจะมีลักษณะเป็นยังไง นี่นะคะยังอุ่นๆอยู่นะ แต่ว่าลองจับดูนะคะ แข็งเลยนะคะนี่นะคะ แข็งปกเลย
น้ำมันเข้าไปอยู่ในนั้นก็ได้
ฮะ
ใช่ใช่น้ำมันยังร้อนอยู่นะคะนี่นะคะ
แม่แม่ แต่
ห้ามนำไปเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นความร้อน คือ
น่าจะเป็นแก๊สอะ
เป็นแก๊สเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าคำเตือนนะคะ ห้ามรับประทาน ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อนก่อนที่ ห้ามหลีกเลี่ยง
แม่
ไฟอย่าใช้ในที่อับอากาศหรือห้ามใช้กับน้ำร้อนนะคะ
แม่แม่
ตรงนี้นะคะ
แม่แม่ มันมันยังมีควันอยู่
โอเคนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ Hot Cup นะคะมาม่า Hot Cup นะ Hot Cup นี่นะ
ปิดไว้
กำลังฮิตเลยนะคะ
ปิดไว้ทำไมอ่ะ